ด้วยน้ำหนักที่น้อยมาก 35 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ เรามีตัวสปริงอยู่ 4 ตัวนะครับ กระจายแรงกดได้ทั่วหน้าเตาเช่นกันครับ สามารถเสียบไฟบ้านได้สบายๆเลยครับ และสนนราคาของเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สวัสดีครับ ผมบอสจากอิงซับนะครับผม เพื่อนๆเคยอยากจะอัปเกรดเตารีดร้อนที่มีขนาดเล็กให้เป็นขนาดใหญ่ แต่ว่ากลัวติดปัญหาเรื่องน้ำหนักการเคลื่อนย้าย หรือว่าถ้าการที่ยกออกไปนอกสถานที่แล้ว ต้องใช้กำลังไฟมาก ผมจะแนะนำตัวนี้ครับ Auto Open Gas 40x60 เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ชื่อของมันก็คือ Auto Open Grand นะครับด้วยหน้ากว้าง 40x60 เซนติเมตรนะครับ ตามมาด้วยน้ำหนักที่น้อยมากลงเช่นกันนะครับ ถึง 35 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ สามารถยกออกไปข้างนอกสถานที่ได้สบายๆเลยนะครับ และในส่วนของการใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟแค่ 2,500 วัตต์นะครับ สามารถเสียบไฟบ้านได้สบายๆเลยครับ วัสดุตรงนี้นะครับจะเป็นพรีเมียม ABS อย่างดีนะครับ สามารถป้องกันความร้อน เวลาที่ลูกค้าเผลอเอามือไปโดนอย่างเงี้ย วัสดุตัวนี้จะไม่ร้อนเลยนะครับ สามารถป้องกันได้ และพื้นผิวโลหะตรงนี้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยอย่างดีนะครับ เวลาลูกค้ากดไปเนี่ยงานออกมาเนี่ยก็ไม่ผิดรูปแน่นอนครับ และหน้าเตาของเจ้าตัว Auto Open Grand นะครับ ออกแบบมาเป็นแบบ Duo Channel นะครับทำให้กระจายความร้อนได้ทั่วหน้าเตานะครับ เรามีตัวสปริงอยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวนี้สามารถกระจายแรงกดได้ทั่วหน้าเตาเช่นกันครับทำให้งานออกมาสวยและไม่มีภาพซ้อนแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนตั้งเวลาและตั้งค่าความร้อนกันนะครับ เราจะมาที่ Setup นะครับ นี่เป็นรูปเฟืองตัวนี้นะครับ เรากดไป1ครั้งนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ 150 นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตตั้งเป็น 140 นะครับ เราสามารถขึ้นลงได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ อันนี้ขออนุญาตเป็น 140 นะครับ แล้วกดเฟืองอีกครั้งหนึ่งเพื่อตั้งเวลานะครับ อันนี้ผมเซตเป็น 5 วินาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อุณหภูมินะครับ ในส่วนนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มไปจนถึงที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ 140 องศาครับ เมื่อหน้าเตานะครับ ถึงอุณหภูมิที่เราเซตไว้แล้วเนี่ย เราจะทำการกดลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะกดลงให้ดูนะครับผม ตัวแม่เหล็กนี้ครับจะทำการดูด เมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดแล้วนะครับ แม่เหล็กก็จะคลายประจุออกนะครับทำให้หน้าเตาเด้งขึ้นมาอัตโนมัติครับ เมื่อหน้าเตายกขึ้นนะครับ เราจะมีตัวโช้คคู่ตัวนี้นะครับ คอยซับแรงนะครับ ช่วยลดปัญหากระดาษเคลื่อนนะครับ และสามารถยืดระยะการใช้งานนะครับ ออกไปได้อีกหลายปีเลยครับผม ตัว Auto Open Grand นะครับ ตอบโจทย์ในการทำงานหลาย ๆ ด้านมากเลยนะครับผม และสนนราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ และถ้าคุณลูกค้าคนไหนสงสัยนะครับ หรือว่ามีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถ add Line add มาตรงนี้นะครับ @ingsub นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมบอสก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ